ปลอดสารทั้งหมด
อันนี้ต้นมะเขือพวง ใช่ไหม
ใช่ครับ
รดน้ำทุเรียนต้องรดเยอะๆรดน้อยๆมันไม่พอ มันไม่พอน้ำต้องรดเยอะๆสักหน่อย
ผมวางไว้เลย
เอ๊ะนี่เขาเรียกต้นอะไรต้นบอนนี่เนี่ย
ใช่ครับ
บอนอะไรคือใหญ่แต่ฮะ
ต้นบอนของไทยครับแกงได้กินได้
โอ้โห บอนใหญ่มากเลยนะคะ ป้ามันคือใหญ่แท้เหรอ อันนี้บอนกินได้หรือกินไม่ได้เนี่ย
กินได้ครับ
กินได้ด้วยเหรอ
ครับผมไม่ตัดทิ้ง
มันก็เกิดไปทั่วทีปทั่วแดนเถอะ
แล้วก็อันนี้
นี่มะละกอ
คนแก่คนเฒ่าอ่ะ
มะละกอก็เกิดเองทุกคน
นี่ครับ ไม่ใช่มะละกอพันธุ์นะเพราะว่าเกิดเอง
เกิดเอง รดน้ำไว้อันไหน บ้านเรายังไม่ทันได้มาอยู่ ก็รดน้ำไว้ ดูเถอะทุกคนมันเกิดติดประตูเลยแม้ก็เลยปล่อยไว้ รดน้ำไว้กิน
ดีครับว่า บ้านเราดี
น้องชายก็ทำสวนก็กลัวแต่ไม่หลัวเดี๋ยวถึงแว่นตาถึงเสียกันหนาว
มีทั้ง ก็เดี๋ยวถอดก็ได้
ไม่ต้องถอดดอกรดไปนุ่นแล้วก็รดต้นนุ่นน้ำ
อันนี้ได้ เสื้อใหม่
<laughs>
อันนี้ได้เสื้อใหม่ไปวัดมา จากพี่สาวขอบคุณครับ
นั่นน่ะมะละกอต้นข้างหลังน้องชายนั่นกับต้นกระดกดกเด้น่ะ ดก เออรดทุกอันเลยเพราะว่าแรงๆมันนั่นเด้อมะละกอต้นนั่นน้ำนั่นข้างรถลุงสันนั่น หน้าฝนมาแป๊บเดียวหญ้าขึ้นเต็มเลยเนาะ
ถ้าไม่ตัดหญ้านะครับอันนี้พี่สันตัดหญ้าดี
ลุงสันเด็ดตัดหญ้าไว้ให้ตลอดเลย
ตัดหญ้าอย่างดีพี่สัน
ยังไม่ได้ให้ตังค์เพิ่นจ้าทีเลยเพิ่นตัดหญ้าให้หลายรอบแล้ว
งานไงติดเงียวแล้ว
ลมเย็นสบายไหมทุกคน
เมื่อ วันนี้ก็14องศาครับ
14นี่
ครับ
มีหน้าหรอแม่มันคือหนาวแท้
ไม่หนาวไม่เย็น
บรรยากาศบ้านเราทุกคน
สบายครับลูกค้ายังอยาก
ลูกมะละกอ เด็ดไปกรุงเทพตั้งเยอะแล้วเด้นี่มันดกดกต้นนี่ไหม
เกิดมายิ่ง
เยอะเนาะ
ครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรครับ
นี่ดินธรรมชาติเลยนะนี่
ครับผมรดน้ำอย่างเดียวครับ
รดน้ำอย่างเดียว เห็นมันเกิดหน้าบ้านนะก็เลยไม่อยากตัดทิ้งปล่อยไว้ ไว้เก็บกินมันก็สวยงามด้วยเนาะ เป็น
ใช่ครับเอาความสวยงามครับผม
ร่มรื่นสวยงามเป็นเรือนเพาะชำไปเลย ไป รดน้ำเสร็จแล้วก็ เอาน้ำไปใส่อ่างปู่พญานาคนำ อันนี้เขาเรียกอะไรใบเตยนี่นี่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ต้นอะไร ต้นอะไรล่ะ
เป็น
บ่รู้ชื่อดอกเนาะ
ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
นั่นอีกนั่นต้นอะไรไม่รู้ลุงปลูกไว้ หลายอย่าง
อันนี้ครับที่จะบอกให้ฟัง นี่ ที่มันนี่นะครับ
ไหน ต้นอะไร
ไอ้ที่
ต้นไม้กวาด
เออนั่นแหละแต่ก่อน
ที่เราเคยเอามาทำไม้กวาดกันน่ะนะ
ใช่ครับ
ตอนเราน้อยๆเนาะ
ใช่ครับ
เราตัดเราก็มาทำไม้ตะฟดไม้กวาด
นี่แหละถึงไม่ตัดมัน
เอาเก็บไว้นี่
ครับ
ป๊าดที่โถ
นี่ของคนแก่ของเขา
รดน้ำไว้พร้อม ต้นนี้กำลังติดลูกมะละกอ ให้ทุกคนดูต้นนางกวักนี่ สวยสวยออกดอกสะพรั่งเลยทุกคนค่ะ ออกดอกงามงามเนี่ย มายามใดก็สะออนยามนั่น สวยมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าเราชอบดอกไม้เนาะ เราชอบดอกไม้มงคลน่ะนะ ต้นนางกวักออกดอกหลายๆ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาเด้อ แม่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  แม่นางกวักแสนสวย ชอบหลายค่ะทุกคน สะออนเพิ่นไหม ดู เป็นตาสะออนเพิ่น ชมพร้อมๆกันงามคักเนาะ